สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LT journey นะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ท่าเรือพุตะเคียนแห่งนี้เลยครับ โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปนอนแพ อยู่ริมแม่น้ำแควน้อยอำเภอไทรโยคกันนะครับ โดยเราจะเอารถส่วนตัวนะครับ มาจอดที่ท่าเรือแห่งนี้ได้เลย แล้วก็นั่งเรือไปยังรีสอร์ท ซึ่งการโดยสารไปนี้ไม่มีค่าบริการนะครับ เราจะใช้เวลานั่งอยู่บนเรือประมาณสัก 15 นาทีครับ ซึ่งระหว่างตอนที่เราอยู่บนเรือเนี่ย เราจะเพลิดเพลินไปกับวิวสวยๆของสองฝั่งแม่น้ำ แม่น้ำภูเขาท้องฟ้า ธรรมชาติรังสรรค์มาสวยงามมากครับ นั่งชมวิวเพลินๆ เผลอแป๊บเดียวถึงรีสอร์ทแล้ว ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เป็นแพริมน้ำสุดหรูเลยครับ ชื่อว่า The Float House River Kwai ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ ก็จะมีพนักงานเนี่ยมาคอยช่วยเราขึ้นจากเรือ แล้วก็ช่วยเรายกกระเป๋าด้วยครับ เราก็มาทำการเช็คอินเพื่อเข้าพักที่นี่นะครับ ซึ่งโซนที่ทุกคนเห็นคือโซนล็อบบี้ที่เราต้องมาเช็คอินและเช็คเอาท์ตอนกลับครับ เราจะได้ welcome drink เป็นน้ำสับปะรดนะครับ สดชื่นเลย เดี๋ยวเรา ตามเขานำไปที่ห้องพักที่เราพักนะฮะ ตอนนี้ผมมาถึงนี่ประมาณสักบ่ายสองแล้ววันนี้เป็นวันที่ฝนตกด้วย อากาศค่อนข้างครึ้มเลยวันนี้ โหนี่ฝนตกตามระเบียงเลยครับ ห้องพักก็สวยนะ โอ้มองไปลิบๆนั่นคือแสดงว่ามีห้องพักค่อนข้างเยอะเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักที่ผมได้พักคือห้อง 9A เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในห้องกันครับว่า จะมีบรรยากาศยังไง ผมว่าแต่ละห้องเนี่ยคงจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะจะแบ่งเป็นโซนเป็นอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูโซนผมแล้วกันว่า 9A จะ ได้ห้องที่เป็นแบบไหนครับไปเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่า เมื่อเปิดเข้าไปอย่างที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ครับ เขาใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการทำห้องพัก หลังคาด้านในก็จะสูงครับทำให้อากาศถ่ายเทดี โล่งโปร่งสบายไม่ร้อนครับ สำหรับในส่วนของเตียงนอนนะครับ ห้องที่ผมได้พักเนี่ยจะมีเตียงใหญ่1เตียง แล้วก็มีเตียงเสริมอีก1เตียง อย่างที่เห็นครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเตียงเสริม ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเตียงหลัก เรื่องหมอนเขาก็มีให้เราเลือกหลายไซส์หลายขนาดเยอะมากครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับสำหรับที่นี่คือแทบทุกมุมเนี่ยจะมีปลั๊กไฟให้เราใช้ ทำให้เราชาร์จอุปกรณ์ได้อย่างเพียงพอเลยครับ ตู้เสื้อผ้าของที่นี่ก็จะมีขนาดใหญ่เก็บของได้จุใจครับ ใครที่ขนเสื้อผ้ามาเยอะๆ หายห่วงครับ ที่นี่คือเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆก่อนนะครับ จาก ตัวเมืองกาญท่ารถเมืองกาญนะครับ ขับมาประมาณสัก 1 ชั่วโมง จะเลยน้ำตกไทรโยคน้อยมานิดเดียวครับไม่ไกลมาก ประมาณสัก10 กว่าโลได้มั้ง จากน้ำตกไทรโยคน้อยเนาะมาถึงเราก็ขับรถเข้ามากด GPS มาที่ ท่าเรือพุตะเคียนได้เลยนะครับ เราก็กด GPS มาที่นั่นแล้วก็มาลงเอารถไปจอดที่ท่าเรือพุตะเคียนเขาก็จะมีเรือนะครับ พาเรานั่งล่องแม่น้ำแควน้อยมา แล้วก็จะมาถึงที่พักที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ใช้เวลาจากท่าเรือประมาณสัก10 นาทีเศษๆถือว่าไม่นานนะครับ เพราะว่า วิวสองฝั่งที่เรานั่งเรือมาคือวิวดีมาก นั่งมองวิวคือเพลินมาก ทุกคนน่าจะเห็นในคลิปแล้ว เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นมื้อเย็นเลยนะครับ ดูว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงมีอะไรให้เราทานกันบ้าง เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูเมนูอาหารเย็นที่นี่นะครับ วันนี้สั่งไป4เมนูตอนนี้ได้มา3แล้วจะมี ซี่โครงหมูอบนี่นะครับซี่โครงหมูอบเป็นอันนี้ แล้วก็มี ทะเลผัดไข่เค็ม นี่ อันนี้จะเป็นทะเลผัดไข่เค็ม แล้วก็มีต้มยำกุ้ง อันนี้ผมตักใส่ถ้วยมาแล้ว ก็เดี๋ยวรอไข่เจียวหมูสับอีกจานหนึ่งเนาะ ก็ไงเดี๋ยวก็ขอตัวทานข้าวก่อน เดี๋ยวอาจจะเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยฮะ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศที่ครัวยามเย็นนี้ให้ดูว่าที่เนี่ยเขาจะมี feel ประมาณไหนฮะ ผมถ่ายเมนูให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะได้เห็นคร่าวๆนะครับว่าเมนูอะไรน่าทานบ้าง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูค่าเฉลี่ยราคาอาหารของเขานะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาที่รับได้นะครับ เฉลี่ยแล้วกับข้าวเขาก็จะอยู่ประมาณ 160 ถึง 250 บาทครับ ปริมาณที่ได้ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ ห้องที่เรามานั่งทานอาหารเย็นในวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะปรับให้เป็นห้องที่เรามาทานอาหารเช้า บรรยากาศคร่าวๆยามเย็นครับ เดี๋ยวเราอิ่มแล้วเรากลับห้องกันดีกว่าครับ หลังจากนั่งเล่นสักครู่จนถึงประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็รู้สึกว่า ถึงเวลาเข้านอนแล้ว เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นเช้าๆมาถ่ายวิวสวยๆให้ทุกคนได้ดูกัน สำหรับคืนนี้ไปแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับ เป็นยังไงครับสำหรับบรรยากาศตอนเช้าที่นี่ที่เก็บภาพให้ทุกคนได้ดูเนาะ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะบรรยากาศที่นี่ตอนเช้าเนี่ยมีหมอกลอยมาเลย แล้วก็อากาศเย็นครับเพราะว่ามันถูกล้อมรอบด้วยหุบเขาอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเดี๋ยวพาไปดู อาหารเช้าดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรให้เราทานกันบ้างฮะจุดที่จะทานอาหารเช้าคือจุดตรงนู้น เห็นแพตรงมุมนู้นไหมฮะ น่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าตรงนู้นกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ จุดทานอาหารเช้าเลยดีกว่าป่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศการทานอาหารเช้ากันบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศของห้องที่เรามาทานอาหารเช้าก็คือห้องเดียวกับที่เรามาทานอาหารเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีอาหารให้เลือกหลากหลายเลยครับ สามารถเลือกตักทานกันเองได้เลย อาหารจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ จะมีทั้งอาหารที่เป็นแบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวต้มข้าวผัดข้าวสวย หรือจะเป็นพวก American breakfast มีไข่ดาวไส้กรอกหมูแฮมขนมปัง สลัดก็มีนะฮะ เครื่องดื่มที่นี่ก็จะมีทั้งน้ำเปล่าน้ำส้มน้ำสับปะรดชากาแฟครบครับ พาทุกคนมาดูวิธีการทอดไข่เจียวของที่นี่ดีกว่าครับ ผมก็ไปถามแอบถามพ่อครัวเขาว่า ทำไมถึงทอดได้น่าทานจังเลย เขาบอกว่าเป็นเพราะกระทะที่นี่จะ ค่อนข้างลื่นครับ ไม่ติดกระทะมันทำให้ทอดไข่ออกมาได้สวยน่าทาน แต่ผมที่บ้านผมก็ลองทอดนะ ก็ไม่ได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ดูครับเขาทำเหมือนง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวต้องลองกลับไปทำดูบ้าง เดี๋ยวลองมาดูไข่ที่ทอดเสร็จแล้วหน้าตาออกมาสวยงามน่าทานมากฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ น่าทานมากๆ เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมมาเก็บข้าวของเดินทางกลับกันครับ ตอนนี้ผมก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเรือมารับ เราก็รออยู่ที่ท่าเรือที่ทางหน้ารีสอร์ท The Float House นี่เลยครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเรือมารับเรา พาเรากลับไปยังจุดที่เราจอดรถ ที่ท่าเรืออะไรอะที่เราจอดเมื่อวานเนี้ยผมลืมชื่อไปละ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเรือมารับเราก็กลับกัน นี่ให้ดูบรรยากาศมุมนี้ฮะ นั่นคือแพที่เราพักอยู่แถวๆนี้เลยเห็นไหม คือวิวดีมากและส่วนมุมนี้ คือจะเป็นโซนที่เรานั่งทานอาหารเช้าและอาหารเย็นจะเป็นเหมือนกับ แพที่เป็นโซนอาหารฮะ ที่นี่อากาศดีมากนะครับ ลมพัดเย็นตลอดเลยอะ แดดดีเช่นกัน แต่ผมมาที่นี่คือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยด้วยเวลาน้อยฮะ เดี๋ยวต้องกลับละ ไว้มีโอกาสค่อยมาใหม่อีกรอบนะ แล้วเมื่อวานก็ฝนตกด้วย ตอนแรกกะว่ามาถึงเมื่อวานใช่ไหมจะเข้า ขึ้นหมู่บ้านมอญแต่ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าฝนมันตกด้วยก็เลยไม่ได้ขึ้นละแล้วเช้านี้เดี๋ยวต้องไปถ่ายที่อื่นต่อ เราก็เดินทางกลับมาถึงท่าเรือพุตะเคียนแล้วนะครับ ก็คงจบคลิปสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ LT journey ด้วยฮะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ